ออกอะค่ะ เฮ้ย ออกนะ เดี๋ยวดูอันนี้ ดูอันนี้ ดูอันนี้แล้วกันนะ ดูอันนี้ ดูอันนี้ ออกค่ะ <laughs> Amazing มาก แต่ว่าก็คืออันนี้ขัดมานานแล้ว แต่ว่า ขัดไม่ออกอาจจะเป็นเพราะว่าใช้เจ้านี้ด้วยหรือเปล่านะคะ แต่คือออกขึ้นออกง่ายมาก เดี๋ยวลองอีกเอาอันนี้แล้วกันนะ ลองกันอีกทีเลย เดี๋ยวขัดก่อน ประมาณนี้ เดี๋ยวลองราดน้ำยา เปลืองเปลืองเปลือง เปลืองเปลือง ขยายขยายก่อน ดูซิมันจะออกไหม ลูบๆไปก่อนนะคะ ให้มันทั่ว ลองขัดนะ อันนี้นะ ออกค่ะ ออกค่ะ อันนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยเพราะมันเป็นแนวตั้งแล้วก็ต้องใช้ข้อมืองัด ดูซิออกไหม ออกค่ะ โอ้ย Amazing มาก อันนี้ยากหน่อย ยากหน่อย อ่ะ ลองพร้อมกัน ลองพร้อมกัน มันจะแบบ เป็นน้ำยาล้างห้องน้ำนะคะ แล้วก็คือแบบ ล้างทำความสะอาดห้องอยู่แล้วก็อ่ะราดซะหน่อย แล้วลืมนึก ว่ามันไม่ได้ จริงๆควรจะใส่ถุงมือด้วยอ่ะ แย่มาก อย่าทำตามนะคะ อันนี้มันอาจจะยังค้างรอยอยู่มันนั่นน่ะ เฮ้ยออกนะ ไม่รู้ว่ามันยังจะค้างอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวถ่ายอีกคลิปหนึ่งให้ดูนะคะ ว่าขัดซ้ำๆกันหลายทีมันจะเป็นยังไงไอ้รอยจางๆเนี้ยค่ะ แต่คือแบบ สรุปว่าออกค่ะ จากที่เคยขัดพยายามขัดเองแล้วไม่ออกนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากนะคะ